เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาหาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยด้วยถูกด้วยนะครับเดิมๆบางๆไม่เคยแก๊สครับน้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆเลย แล้วที่สำคัญนะครับคันนี้ผ่อนได้ครับผ่อนได้ติดแบล็คลิสต์ก็ผ่อนได้เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลยครับ ผ่อนแค่ สองพัน เท่านั้นเองผ่อนแค่ สองพัน นะครับอย่างกับผ่อนมอไซค์แต่ไปขับใช้งานขับเที่ยวขับเดินทางไกลได้สบายไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน แต่ว่ารถก็เดิมๆสีดำยังโอเคนะครับยังสวยอาจจะมีซีดมีด้านกันบ้างครับก็ตามอายุครับ เดิมๆบางๆเครื่อง หนึ่งจุดหก เกียร์ Auto ด้วย ภายในปรับไฟฟ้าครับระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบแอร์วิทยุแม็กครบ น้ำมันไม่เคยแก๊สไม่เคยแท็กซี่นะครับล้อแม็กแท้จากศูนย์ยางมิชลินพร้อมใช้ได้อีกยาว ห้องโดยสารสะอาดแอร์เย็นฉ่ำๆเบาะหนังฟูๆเกียร์ Auto กระจกไฟฟ้านะครับ คุ้มๆครับผ่อน สองพัน เท่านั้นเองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ